พร้อมไหมครับทีนี้ พร้อมไหม พร้อมไหมครับพร้อมนะทีนี้มาดูงานของ
ครับ
บทที่3นะครับบทที่3ที่เรียกว่า กลางภาคแบบ Take Home นะครับ ก็จะเลือกโจทย์มาอาจารย์เลือกไว้ให้แล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ใครที่มีหนังสืออยู่ ก็อาจจะเปิดตามไปก็ได้นะครับ เลือกกำหนดให้เป็นโจทย์ข้อนี้ครับ อันนี้ เป็นงานกลางภาคนะครับกลางภาค โจทย์ข้อนี้ก็บอกว่าให้หา diameter ของเพลาตัวนี้แหละนะครับ ว่าต้องใช้ diameter เท่ากับเท่าไหร่ เพื่อที่จะรับ ความ โมเมนต์ดัด100นิวตันเมตร W โหลดที่เกิดขึ้นตรงนี้เท่ากับ10กิโลนิวตันนะครับวัสดุ ทั้งหมดเนี่ยทำจาก AISI 1045 HR นะครับแล้วก็ออกแบบโดยใช้ค่าความปลอดภัยเท่ากับ3นะครับ แล้วบอกว่าให้ใช้ทฤษฎีความเสียหายทั้ง3ทฤษฎี ความเค้นหลักสูงสุดความเค้นเฉือนสูงสุดแล้วก็ octahedral ทั้ง3ทฤษฎีนะครับ ซึ่ง โจทย์นี้คล้ายกับตัวอย่างไหม คิดว่า คล้ายไหมครับ
คล้ายครับ
คล้ายๆนะครับคล้ายๆคล้ายๆนะฮะ โอเคนะ นี่คืองานกลางภาคของบทที่3นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์รูปนี้ขึ้นไปก็ ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือ ทำคลิปแล้วก็ทำรายการคำนวณนำเสนอมาเหมือนเดิมนะครับอ๋อโทษทีอันนี้เป็นของบทที่4บทที่4นะครับ เป็นความเค้นแบบผสม มีคำถามไหมครับ งานของบทที่
ไม่มี
4ไม่มีนะ ถ้าไม่มีคำถามก็จะ ข้ามงานของบทที่4ไปนะครับ เดี๋ยว stop ก่อนเดี๋ยวแยกคลิปก่อน